อะไรตอนจบ อือหือดูครับเรือหมุน เรือหมุนเรือหมุนไปไหน ไปไหนครับไปไหน มามาดูตัวกันครับ ปลาอะไรเอ่ย เอ้ยปลาขาว สุดยอด ในที่สุด เอ้ยเอ้ยในที่สุดเราก็ได้แล้วครับ โอ้โห ได้แบบกำลังจะกลับครับผม นี่ครับ อือหือกำลังจะกลับอ่ะ อือหือ งัดออกมา ใจเย็นๆครับใจเย็น ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว นี่ครับเอาให้หมดแรงก่อน เดี๋ยวเราให้หมดแรงก่อนโอ้โห อือหือตัวนี้ครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยครับตัวนี้ ใจเย็น gripper gripper อยู่ไหน gripper gripper มาได้อะไรตอนจบเนี่ย หืม โอ้โห ยกขึ้นเรือโอ้โหนี่ครับ ในที่สุดเราก็ได้แล้วครับปลาขาว โอ้โหตัวนี้ โอ้โหความยาวสุดยอด โอ้โหกำลังพายเรือกลับครับ ตีเล่นๆกัดเลยอ่ะไม่เห็นขึ้นเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นนะ ไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับผมเห็นปุ๊บตีฝูงปลาตีใส่ฝูงปลาเล่นๆกัดเฉยเลย เอ้ย มันได้อะไรตอนจบวะเนี่ย ตีทั้งวันครับตีทั้งวันบอกเลยครับ ไม่ได้ว่าเพิ่งตีนะครับตีทั้งวัน ตีจนเมื่อยอ่ะ เก็บพายดีๆก่อน ความยาวตัวนี้ผมบอกเลย สามโลครับนอนๆสามโล สามโลครับสามโลแน่นอน โอ้โหว่าตะเลิดวะเนี่ย โอ้โห สุดยอด อือหือ ตัวครับ โอ้ยาวยาวตัวนี้ครับยาวยาวจริง โอ้โหเมตร นี่ครับ โอ้โหหัวเมตรเลยอ่ะ โอ้โหไม้พายเดี๋ยวดูไม้พายครับ ไม้พายตัวนี้ สองเมตรยี่สิบ สองเมตรยี่สิบ นี่ครับหาง ยาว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 โอ้โห เมตรหนึ่งครับผมน่าจะเมตรได้นะ ตัวนี้โอ้โหใหญ่จริงครับ โอเคครับผม ไปถ่ายรูป